วันนี้มันเกิดเหนียว แปรงฟันหรือยังมาหอมแก้มเขาอะ แปรงฟันหรือยังหอมแก้มอะ แปรงฟันหรือยัง อะไรวะ อะไรวะ ไอ้ช่วยบ่นอะไรวะวันนี้มาใส่บาตรวันเกิดข้าวเหนียวกันเถอะทุกคน เราจะร่วมอุทิศบุญกุศลที่จากการใส่บาตรในครั้งนี้ ให้กระเจียวอันเหี่ยวห่อของข้าวเหนียวกัน <laughs> ที่ได้โดนตัดทิ้งไปเมื่อนานมาแล้ว <laughs> ข้าวเจ้าหวัดดีลูก หลัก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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว จริงๆวันนี้เรานัดทุกคนใส่บาตรนะครับเรานัดเพื่อนๆเราใส่บาตรเรานัดแบงค์ใส่บาตร แต่ไม่มีใครตื่นเลยอะ เดี๋ยวเรามาใส่กันหมาๆกันก็ได้ พระน่าจะกำลังมา นั่งรอใส่บาตร
A few moments later.
หยุด ไป โหดต้องหยุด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  ปิดไม่ได้ โอ้
โอ้
เอาไปแย่
โอ้ยแม่เขา
ฟ้ามันเป็นแล้วนะ
แม่เขาเฮีย
แหมมันตัว พระไอ้สีเห็นเนาะหามึงเอ้ย
เขากิ้งออกจากกอง
พามาแล้วเร็ว
ว่ามัน เร็วๆ เปิดเป็นบ่ล่ะ
ลูกตาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันเกิดก็เลยเอามาใส่น้ำครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้เมื่อนี้มันเกิดครับ นั่ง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  นั่ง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 
มันบอก ไม่หาย ไม่เอานี่ นี่ใครไม่เอา เอาเหนียว เร็ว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  โอ้ยเป็นมวน เดี๋ยวได้ มันหมู่ออกหั้นแหล้ว
ใส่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  ใส่แม่
เด็ดเลย
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
บ่แม่นคือค่ะเหนียว
นั่ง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  นั่ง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  บอกหลวงตาสิ3 ขวบแล้วครับ3 ขวบแล้วครับ
Happy birthday ดิ
ไปอยู่กับพี่เนน
อภิวาทะนะสีลิสสะ
ตัวนี้ดื้อ
นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
โอ้ยจะมันอยากออกเด้ อยากออกเด้
แต่ เล่นไอ้นั่นปฏิเสธมันน่ะ
ไป ปุ้ย ไป
เนนยังบอกมึงเลย Happy birthday 3 ขวบมันนะ
ใจสิขาดแล้วซุมนั้น
แต่สิขาดแล้วของแม่
คือตื่นทันวะ
นาฬิกา มันบอก
บ่ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้อง
เกิดอื่นอยู่บ่ ฮอดแล้วบ่
อื่นพุ่นล่ะ
Birthday 3 ขวบไปเนี่ย
อันนี้ก็
Birthday 3 ขวบอู้ถ้าสมมุติว่าปล่อยตรงนี้เนาะมันคงวิ่งไปเตลิดวง หลวงตาตรงนู้น
เอ้ากุญแจยายวันคือบ่อยู่นี่บัดนี้ ผู้ใดล่ะลักกินขนม ของผู้ใดห่อสีฟ้าๆน่ะแม่ว่าเออสงสัยบ่ตื่นหรอกแม่เลยเอามาใส่ให้ครูหนึ่ง
ของเราเหรอ
ถือมา ตื่นมาบ่
วันนี้ ข้าวเหนียวอ่ะเขาเกิด
หายไปอันนึงล็อกเลยบ่กล้าหยิบ
เพื่อนๆอ่ะเกิด12แล้วข้าวเหนียวลากตัวสุดท้ายมา13นะครับวันนี้10 10ว่า12กับ13มา2มื้อแล้วแต่ผู้ใดสิสะดวกว่าซั่น
เอา
แต่จริงๆแล้ววันนี้ข้าวเหนียวคือ อ๋อสักแงกๆแล้วเอา